มาตรา ห้าสิบเก้า บุคคลจะต้องรับผิดในทางอาญาก็ต่อเมื่อกระทำโดยเจตนา เว้นแต่เมื่อได้กระทำโดยประมาทในกรณีที่กฎหมายบัญญัติให้ต้องรับผิดเมื่อได้กระทำโดยประมาท หรือเว้นแต่ในกรณีที่กฎหมายบัญญัติไว้โดยชัดแจ้งให้ต้องรับผิดแม้กระทำโดยไม่มีเจตนา กระทำโดยเจตนาได้แก่กระทำโดยรู้สำนึกในการที่กระทำและในขณะเดียวกันผู้กระทำประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผลของการกระทำนั้น ถ้าผู้กระทำมิได้รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิดจะถือว่าผู้กระทำประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผลของการกระทำนั้นมิได้ กระทำโดยประมาทได้แก่กระทำความผิดมิใช่โดยเจตนา นึกก่อน นึกก่อน
จะเลิกอะ
แต่กระทำโดยปราศจากความระมัดระวัง ในภาวะที่บุคคลเช่นนั้นจักต้องมีตามวิสัยและพฤติการ และผู้กระทำอาจใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้นได้แต่หาได้ใช้เพียงพอไม่ การกระทำให้หมายความรวมถึง การที่ให้เกิดผลอย่างหนึ่งอย่างใด โดยการงดเว้นการที่จะต้องกระทำเพื่อป้องกันผลนั้นด้วย เอ้ย